ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมอีกแล้วครับปามีกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูป่นกบหรือว่าแจ่วกบครับนี่ครับเตรียมเครื่องวัตถุดิบเรียบร้อยครับกบครับแล้วก็ผักแกมครับ มีผักกระถินมะเขือ แล้วก็ผักลวกครับ ได้มาแต่ตลาดครับกับกบสองตัวครับผมตามคลิปตามภาพที่เห็นนี่ครับ สำแหละแล่ไส้มาเรียบร้อยแล้วครับมีแต่เอาไปล้างแล้วก็นำไปต้มแล้วครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็เข้าสู่ขั้นตอนแซ่บบักคักกันเลยครับผมขั้นตอนแรกก็ค้างหม้อให้เรียบร้อยแล้วครับผมใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดแก้ขาวครับ น้ำเดือดแล้วก็เอากบใส่ลงไปครับผมสองตัวใส่ลงไปแล้วครับผม ตามด้วยปลาร้าครับเทลงไปครับต้มใส่กันครับปิดฝาไว้ครับผม ให้มันกบมันสุกพุ่นนะครับพอกล้าว่ากบมัน มันสุกมันเปื่อยได้จักหน่อยแล้วก็ ถาวขึ้นมาครับผม ใส่ถ้วยใส่จานพักไว้ แล้วก็ไป คั่วพริกกันเลยครับผม คั่วพริก กับหอมแดงครับ ใส่กระทะไฟฟ้าน้อยครับผมคั่วให้มันสุก ไม่ไหม้ จักหน่อยครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันสุกนะครับผม กะเอาครับบ่มีสูตรตายตัวครับอิหยังก็ได้ คั่วพอสุกแล้วก็เอาพริกกับหอมแดงที่เราคั่วนะครับผมเอามาตำใส่ครก ตำไปเรื่อยๆครับตำให้มันแหลกละเอียดพู้นนะให้มันมุนอุ้ยปุ้ยพู้นนะครับโคลกไปเรื่อยๆแล้วก็จากนั้นแล้วก็เอากบที่เราต้มไว้นะครับผมเอาเนื้อเอาหนังเอาหยังครับใส่ลงไปให้เบิดเลยครับร่อนเอาให้เบิดครับบ่ใส่แต่กระดูกครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็ ตำให้เข้ากันอีกเทื่อนึงครับผม ตำให้มัน เข้ากันละเอียด พอเสร็จแล้วก็ ปรุงไว้นำครับผมปรุงก็ใส่ผงชูรสครับ หรือว่าผงนัวครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยครับปลาร้าครับผมเท่านี้ครับเครื่องปรุงอะ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับโคเลให้มันเข้ากันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็เอาบัวตายตัวเลยครับตักใส่ถ้วยเลย น้องผงตัวนะ ซิมมาเนี่ยตักใส่ถ้วยแล้วแล้ววะ อืมได้ทีอยู่แซ่บบักคักว่าซั่น ก่อนที่ไปกินนี่เทื่อนึงก็อยากให้มันมีน้ำก็คือเอาน้ำที่เราต้มกบนะครับผมที่ว่าเราใส่ปลาแดกนะมันนัวอยู่แล้วครับผมเทลงไปครับมักน้ำน้อยน้ำหลายก็เทลงไปใส่ลงไปครับผม เอาพอน้ำเอาเจาะหรือน้ำพอใดก็ว่ากันไปเทลงไปครับ เป็นอันว่าเสร็จครับประมาณนี้ครับผม พร้อมกินครับไปเบิ่งขั้นตอนแซ่บบักคักกันเลยครับผม พูนนะเป็นไดครับพี่น้อง ป่นกบหรือว่าแจ่วกบครับเฮ็ดเองโดยน้องผงโตนครับ แล้วก็ผักแกมครับ ผักกระถินอ่อนกับไอ้มะเขือแล้วก็ผักลวกครับ จากตลาดนะครับผม นี่นะตามคลิปตามภาพที่เห็นนะครับ เฮ็ดเองกินเองครับผม แซ่บบักคักครับ ดึงหูก็บ่ออกไผมาก็บ่เอิ้นพู้นแหล้ว คันได้เว้าอะครับ เป็นไงเห็นบ่ครับน้องหงต้นกินนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อีฟ้าก็เพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม้องใดก็ค่อยว่ากันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องหงต้นให้คลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม